สบายดีสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้เราปูซีมาถ่ายคลิปเพื่อเบิ่งเกี่ยวกับการเผาโง่ด้วยเพิงเนาะนี่เขาเผาโง่โง่ตัวนี้เขาฆ่าตกพูดเนาะเขาแต่ว่าเขามีสายพื้นนะเขาใช้เพิง เขาจะสะเพิงเนาะหุ้ม
เพิ่ง
หุ้มโง่ตัวนี้แล้วก็เขาก็จูดเพิงมันก็ไหม้โง่เลยนี่เนาะ
ตอนนี้เราก็จีโง่เนาะพี่
อันนี้โง่อยู่ในหัน ก็ไหม้เพิงไปเลย
นะ
นี่คือการจูดโง่
นี่นี่ไปเบิ่งนะ
โดยไม่ได้ใช้พื้นเนาะใช้เพิงจูดอันนี้นะ
ไฟลุกเกิน
ติดตามเบิ้งน้ำเดียวมันละเป็นเนาะเลยไหม้บ่เลยมีไหม้เนาะเบิ้งน้ำเดียวต่อไปเลยเด้อ
นะ จีโง่เนาะพี่น้อง เวลา สิบเอ็ด สิบสองโมงครึ่งนะจีโง่เฮ็ดมีงานเมื่อเช้า
มีตอนนี้ไปกิน
ตอนนี้ไผ่ก็เริ่มยุบแล้วเนาะ
เปิด
นี่กำลังจีโง่เนาะไฟกำลังยุบอยู่นะ
เริ่มยุบลงไป ตัวโง่ก็อยู่ในหัน
มีเจ๊กเลยนะ
เขาก็เบิ้งเนาะมันสิไหม้บ่ขนมันเลยมีไหม้นี่
มีเพลง
โง่อยู่เนื้อหัน
มีแต่เพิ่งดำๆ
เปิดไฟ เปิดไฟแจ้งเปิดดูแจ้งไหม เป็นอยู่คือเปิดไฟ
จึง
เปิดไฟแจ้งก่อนไม่ใช่ สองโมง
หลังจากนี้แล้วไผ่ยุบแล้วเขาก็สะเพิ่งนะออกไปเนาะ
สองโมงตอนนี้ก็เนาะ
เพิ่นนี้เฮาหลาย
ตัวโง่อันนี้มันก็ไหม้มาแล้วเนี่ย
กำลังไหม้พี่น้องเอ้ย ตี
ทางก้นไหม้มาเลยขนมันเขาก็มาคูดเนี่ยเอาไม้มาคูดเนาะ
ไหม้
ขูดขนมันออก
ก่อนไก่โง่อัน
บ่เลยมันมีไหม้ก็สุ่มเพิ่งซะอี บนโหยังมีไหม้
น่าจะ สิบสองโมง
สุ่มเพิ่งซะอี
อืม แตะแล้วได้ข้างหน้า <laughs> กันน้ำมันแตะบ่ อ๋อ
ฟังฟังเพิ่นเว้าเถอะ
ทันได้ที
มาหน่อยนึง
โง่ตกง่ายพี่น้อง
โอ้บัวแล้วคุณ
ทันไหมเนาะ
ไปในเขามีจุดไม้มันมีเตะหลังเขาชุบไม้มันนั่นหมดรถเตะเอา
เดี๋ยว
มีแค่นี้
พอดีกรอบ
เอาขึ้นขึ้นบัดเนี่ย
หลังจากที่เขาขูดเบื้องแล้วยังมีคราบเปลือกบนท้องเนาะเขาก็เอาเพิ่งมาฮุบซิแล้ว
ถามเลย
เพิ่งมดก่อนนะ
ก็จูดอีกบาทหนึ่ง
มันก็พอดีมัดเพิ่งแล้วพี่
เบิ่งมันเดียวเลยไปหนเพิ่งมาเซอร์วันนี้
เออเยอะแล้วเฮ้ยแต่แล้วก็บัด มันสลามมาเซ่เท่า
หนเพิ่งมาเซอร์
เอาไม้สลามไปไม้มาเซ่
จูดเลย
มาเซ่ทางนี้เล็กกว่ารถเนาะ
จีไม่
หลังจากนั้นเขาก็มาคูด เอาโบ่งมาคูดบ่หรือเอาเท้ามาคูดนี่ ขูดด้วยหนังมันขาวก็ดำๆเนาะมือเขาก็คูดคูดคูด
เฮ็ดกำลัง
ล้างน้ำคูดล้างน้ำ
หมดเลยมัน
อืม
หนังมันจะเป็นสีขาว
บกนี่นะ เล่นเล่นทั้งลุมกันเลย
มากระบอกมาแน่เนาะ
ขูดมือเพ้อมือมั่นซอยเดียวแล้วโง่ตกเยอะนึงเนาะ
บกตรงไหนยัง ผ้าก็ผ้าก็แล้วหมดเลยผ้าจะผ้าวันนี้มันบกยังทั้งลุมได้
เขาขูด
อืม
บกมันหมดเลยพี่ที่ว่าปั่น
แล้ว
ผ้าออกหมดเลยไปก็
อืม
อ๋อใช่ไหม
ผู้มันก็บกทั้งลุมผู้
อ๋อท่านน่ะอ๋อมันมดยังมากระบอกนะ
อืมนี่มันจี
ตีความนะ
บ่แล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ได้มันบกเลยเด้อเฮ้ย
เก็บเอาไปไปกระชอบแล้วเนาะ
มาได้เด้อมีไปที่พี่จะบางโบพี่ได้
ข่าวขนาดเนาะว่า
มันเขาเขา
น้ำน้ำน้ำซึมแน่เนาะ
เรามันห้องกันเขาเองคุยเรื่อง
พอดีคักเนาะ
เดินเขาก็ได้คุยแล้วตัดเขา
อันนั้นไหม้นะกันเนาะ
เออยังบ่อยนะ
ไปหลายแล้ว
ลาก่อนเลยลาก่อนก็ได้ พูดหลายมันบางเลย
ระวังจะนิ่งๆระวัง
นี่นั่นก็ได้ละ
อะไร
ได้ติเฮ้ย
หลังจากขูดหนังมันออกแล้วเขามาปาดมาแล้วปาดเป็นขาออกมาเขาจ้ว
กำลังปาด
นี่ปาดขาหน้าแล้วปาดขาหลัง
เจอกระโดดติด
ปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นออกไปเลยเนาะ
ขอให้มัน
เดินมันกันเลยปาดงู
มีว้าวเฮ้ย
นั่นเลย
ให้เอาให้ยังแห้งนะ
ปาดซีน
ไม้ผม
ขาหลัง
เอาเขาติงเอาห้ามก่อน
มักเนาะให้หำมัน
แข่งพวกน้อยก็ลมเนาะเดี๋ยวเอามือละ
มันอ่อนแน่นอนจักหน่อย
เอาทั้งห้ามทั้งค่อยพุ่น
ที่มันโป่งที่มันไฟ
พวกแล้วนะ
ย่างกิน
บอกว่ามีกี้ก็ยากได้เลยครับ
ปุ่นก็เลยเย็นเดี๋ยวคุยมาแต่นิ่นจะเบิ้งมันเห็นเลยอ้าวเมืองเมืองไง
ปีเลยพวกตอนหักขาอ่อนอยู่
เบิ่งเลยเห็นเบิ่งเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมีมีง้อมมาก็มันนี่ รอหนึ่งก็เอาแม่หนึ่งก็อยู่
เอาไปไปจี้เนี่ยมามาฟาดด้วยนะ
ไม่มีเกลือนะ
เอาถือเด้อเออมีละ
เออเด็กเดี๋ยวมาเจ๊เจ๊ยังปรุงมาเลยพุกแล้วล่ะ
งุ่มตกได้
เกิดสู่ตัวของของพระเจ้าเลย
เอาคนอื่นจีอืมอันนี้พันเมื่อดังนะ
ว่าวิ่งงอเมื่อไงมือนะช้าได้มันละ
หนังมันหาหา
แล้วบอกนะ
ยัง
ทำนี้ จับ
จับให้
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเด้อ ทำนี้แหละ โอ้ดึงดึงโอ้ เอ้า ปวด จะบีดึงเนี่ย โอ้ยเฮ็ดตัว แค่เลย แค่ละ
มีแต่
ยามัน โอ้ยแต่ตัวเลย นี่ก็ โอ้ฝั่งเสือคนหลายเอ้า โอ้
กำลังดึงเอาเป็น
แฮมนี่เนาะ แฮมนี่เนาะ มีแฮมก็เอาเลยติ่งบัด
เอามือไปเลย
ตับเลย
ไม่ไม่เอาแก้วมาเนาะ
ไอ้ เป็นพอถ่ายคลิปแล้วคือกินนันมาขลังอะไร
นอนจะรับกว่า
จะนอนจะรับบ่ ไม่ได้นั่นนั่นเนาะ
นอนดีเลย
ขานี่ขนาดเท้าเท้าเนี่ยขา
งวยมีดีบ่
บ่
ฉันได้เอ้ยฉันได้
มาเห็นน้ำเดียวเห็น เฮ็ดเฮ็ดเกิน
เพชรเพชรนะอ๋อ ครับอยู่เจ๊
อยู่อยู่คนเดียวเจ๊
ยังบ่กินอยู่โห
น่ะกับเนื้อมันนี่
มือมือเลยนะ มือ
เมืองหรือมึง
มีคนอยู่
มีแท้
เดี๋ยวเอา มีหายหัวอีก
ชิ้นเพิ่นมันชิ้นชันโอ้ยเพิ่น